สำหรับข้อ 27 ถามว่า ข้อความใดที่ถูกต้อง ข้อ 1 หลังการระเบิดครั้งใหญ่ เพียง 10 กำลังลบ 6 วินาที อุณหภูมิของเอกภพลดลงเป็น 10 กำลัง 12 เคลวิน 10 กำลัง 12 เคลวิน นี่คือเป็นล้านล้านเคลวิน ถูกไหม เพราะล้านหนึ่งคือ 10 กำลัง 6 ถูกไหมคะ 10 กำลัง 12 ก็ต้องเป็นล้านล้านเคลวิน หรือว่าข้อ 2 บอกว่าหลังการระเบิดครั้งใหญ่ 3 นาที อุณหภูมิเอกภพลดลงเป็น 10 กำลัง 6 เคลวิน หรือว่าเป็นล้านเคลวินนั่นเอง หรือว่าข้อ 3 บอกว่าพลังงานที่เหลืออยู่ในเอกภพหลังจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ จะมีอุณหภูมิประมาณ 3 เคลวิน ก็คือพูดง่ายๆคืออุณหภูมิของปัจจุบันในเอกภพเนี่ยค่ะ จะมีเท่ากับ 3 เคลวินนะคะ สำหรับตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูซิว่าหลังจากเกิดบิ๊กแบงแล้วเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ที่ว่าเรามาทวนกันเลยแล้วกันเนาะ ที่ 10 กำลังลบ 6 วินาทีนะคะ อุณหภูมิลดลงเหลือ 10 ล้านล้านเคลวิน โอเคนะ เป็น 10 ล้านล้านเคลวินผ่านไป 10 กำลังลบ 6 วินาทีนะ ต่อมาถ้าเป็นผ่านไป 3 วินาทีเนี่ย เอ้ย ผ่านไป 3 นาทีนะคะ อุณหภูมิจะเหลือเป็น 100 ล้านเคลวิน และทีนี้พอสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเป็นหลังจากเกิดบิ๊กแบงประมาณ 300,000 ปีเนี่ย อุณหภูมิจะเหลือเป็น 10,000 เคลวินนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับตรงนี้มาดูช้อยข้อแรก เขาบอกว่าผ่านไป 10 กำลังลบ 6 วินาที อุณหภูมิจะลดลงเป็น 10 กำลัง 12 เคลวิน สำหรับข้อนี้เนี่ย มันไม่ถูกถูกไหม 10 กำลัง 12 เคลวิน คือล้านล้านเคลวิน ถูกไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าผ่านไป 10 กำลังลบ 6 วินาที อุณหภูมิจะเป็น 10 ล้านล้านเคลวิน ถูกไหม มันขาดต้องเป็น 10 กำลัง 13 นั่นเองนะคะ ถูกปะ เพราะว่า 1 ล้านคือ 1 คูณ 10 กำลังลบ 6 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น 1 ล้านคือ 10 กำลัง 6 ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็น 10 กำลัง 12 เมื่อไหร่เนี่ย ก็คือคูณ 10 กำลัง 6 2 ที ก็อันนี้เป็น 1 เป็นล้าน 2 ทีใช่ไหม ก็เป็นล้านล้านเคลวินนั่นเอง แต่เขาบอกว่าตรงนี้ผ่านไป 10 กำลังลบ 6 วินาที อุณหภูมิลดลงเป็น 10 กำลัง 12 เคลวิน หรือล้านล้านเคลวิน ซึ่งตรงนี้ผิด เพราะว่าผ่านไป 10 กำลังลบ 6 วินาที อุณหภูมิจะลดลงเป็น 10 ล้านล้านเคลวิน หรือ 10 กำลัง 13 เคลวินนั่นเอง ต่อมาข้อ 2 บอกว่าหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ 3 นาที อุณหภูมิของเอกภพลดลงเป็นล้านเคลวิน แต่ตรงนี้ไม่ใช่ถูกไหมคะ เพราะว่าผ่านไป 3 นาทีเนี่ย อุณหภูมิของเอกภพลดลงเป็น100 ล้านเคลวิน ต้องเติมคำว่า100 ล้านขึ้นมา ถ้า100 ล้านต้องเป็น 10 กำลัง 8 เคลวิน ถูกไหม แก้นะ ส่วนอันสุดท้าย พลังงานที่หลงเหลืออยู่ในอวกาศหลังการระเบิดครั้งใหญ่จะมีอุณหภูมิประมาณ 3 เคลวิน พูดง่ายๆคือ รังสีที่มันแผ่ออกมาในปัจจุบันเนี่ยค่ะ รังสีความร้อนเนี่ยนะ จะมีค่าเท่ากับ จะมีค่าเหมือนกับวัตถุดำที่มี อุณหภูมิ 3 เคลวินแผ่รังสีออกมาตรงนี้ก็ถูกถูกไหม เป็นการค้นพบเกี่ยวกับอุณหภูมิพื้นหลังของอวกาศนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือข้อ 3 นั่นเองนะคะ ตอบว่าพลังงานที่หลงเหลืออยู่ในอวกาศ หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่จะมีอุณหภูมิประมาณ 3 เคลวิน ตอบช้อยข้อ 3 นะคะ ข้อ 28 นะคะ ถามว่ากาแล็กซี่แมกเจลเลนใหญ่ และกาแล็กซี่แมกเจลเลนเล็กมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร ข้อ 1 เป็นรูปวงรีหรือก้นหอย ข้อ 2 เป็นรูปคล้ายผลส้มตรงกลางป่องออก ข้อ 3 เป็นรูปร่างคล้ายจาน 2 ใบคว่ำประกบกัน และข้อ 4 คือรูปร่างไม่แน่นอนนะคะ สำหรับรูปเป็นวงรีหรือก้นหอยตรงนี้เนี่ย เขาน่าจะหมายถึงเป็นรูปแบบสไปรัลอะค่ะ เป็นกังหันหรือเปล่านะ ส่วนอันที่ 2 อันนี้ตรงนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคล้ายผลส้มป่องออกตรงกลาง หรือข้อ 3 เนี่ยคล้ายจาน 2 ใบคว่ำกัน การที่มันเป็นจาน 2 ใบคว่ำกันตรงนี้เนี่ยเป็นรูปร่างที่เราเห็นของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะคะ โดยที่ทางช้างเผือกถ้าปกติแล้วถ้าเรามองไปในแนวดิ่งเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น ปกติทางช้างเผือก ทั้งทางช้างเผือกกับ อีกอันนึงคือแอนโดรเมดานั่นแหละค่ะแอนโดรเมดาพี่เขียนย่อๆนะ ตรงนี้เนี่ยเวลาเห็นแล้วนะเขาจะเห็นเป็นกังหันเหมือนกัน แต่ถ้าเอามาดูในแนวราบเนี่ยค่ะ เอามาดูในแนวขวางทางช้างเผือกจะเห็นเป็นจานคว่ำ2ใบ เหมือนเนี้ยมันจะประมาณเนี้ย อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่สำหรับแมกเจลเลนใหญ่และแมกเจลเลนเล็กนะ จะเป็น ลักษณะคือมันจะเป็นเอกภพที่มันจะเป็นกาแล็กซี่ที่มีรูปร่างไม่แน่นอนนะคะ ตรงนี้คำตอบเลยเป็น choice ข้อ 4 นะจำไว้เลย ถ้าดูรูปมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ รูปร่างมันจะไม่แน่นอน นี่ไงเขียนไว้แล้วว่าเป็นแมกเจลเลนใหญ่และแมกเจลเลนเล็กด้วยนะ ตอบ choice ข้อ 4 นะคะ กับข้อ 29 นะคะ ถามว่ากาแล็กซี่แอนโดรเมดาจะอยู่ทิศทางของกลุ่มดาวดวงใด ข้อ 1 ดาวม้าบิน 2 ดาวค้างคาว 3 แอนโดรเมดา และข้อ 4 คือดาวแมงป่อง ตรงนี้เนี่ยคือจำง่ายมากนะสำหรับตรงนี้ ถ้าเป็นแมกเจลเลนใหญ่ แมกเจลเลนเล็กจะอยู่ทางขอบฟ้าในทิศใต้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นกาแล็กซี่แอนโดรเมดาเนี่ยจะอยู่ในทิศของกลุ่มดาวตามชื่อมันเลย มันชื่อกาแล็กซี่แอนโดรเมดา เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในทิศของกลุ่มดาวแอนโดรเมดานั่นเอง ตอบข้อ 3 นะคะ สำหรับข้อ 30 นะคะ ถามว่ากลุ่มดาวแอนโดรเมดาเนี่ยอยู่ระหว่างกลุ่มดาวข้อใด ข้อ 1 ดาวม้าบินและดาวค้างคาว 2 ดาวม้าบินและดาวแมงป่อง 3 ดาวค้างคาวและดาวแมงป่อง และ 4 คือ ดาวค้างคาวและดาวนายพรานนะคะ ตรงนี้ชื่อของกลุ่มดาวแอนโดรเมดาเนี่ย คือตอนแรกเลยเราถามว่าสำหรับข้อเมื่อกี้นะเราถามว่าถ้าเราจะดูของกาแล็กซี่แอนโดรเมดาเนี่ยให้เราดูไปแถวกลุ่มดาวไหน เราตอบกลุ่มดาวแอนโดรเมดาถูกไหมแล้วเขาเคยถามข้อนี้ถัดมาว่า แล้วกลุ่มดาวแอนโดรเมดาเนี่ยอยู่ระหว่างกลุ่มดาวใดนะคะคำตอบนะเราก็มาดูรูปอย่างนี้ ถ้ารูปนี้เนี่ยเขาบอกว่าตรงจุดนี้นะคะคือแอนโดรเมดานะ โดยที่แอนโดรเมดาเนี่ยจะอยู่ระหว่างกลุ่มดาว2ดวงก็คือกลุ่มดาวม้าบินคือแถวนี้ กับอีกอันนึงคือกลุ่มดาวค้างคาวนั่นเองอยู่ตรงนี้นะคะ สรุปแล้วข้อนี้เราเลยตอบได้แล้วถูกไหมว่ากลุ่มดาวแอนโดรเมดาอยู่ระหว่างกลุ่มดาวใดก็คือตอบคือข้อ 1 นะคะ กลุ่มดาวม้าบินและดาวค้างคาวนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ 31 นะคะ ถามว่าปรากฏการณ์ใดที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง ข้อ 1 การเกิดลมสุริยะ ข้อ 2 การขยายตัวของเอกภพ 3. การยุบตัวของดาวฤกษ์ 4. การชนกันของดาวหางและดาวเคราะห์ สำหรับข้อนี้เขาถามหาปรากฏการณ์ถูกไหมคะ สนับสนุนบิ๊กแบง โดยที่ปรากฏการณ์ที่น้องๆเรียนกันมีแค่2อย่างถูกไหมที่สนับสนุนทฤษฎีของบิ๊กแบงข้อนี้ถามมาบ่อยมากแล้วพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนตอบได้ ปรากฏการณ์2อย่างที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆ ก็มีการขยายตัวของเอกภพกับ อุณหภูมิพื้นหลังของอวกาศนั่นเอง แต่ข้อนี้ไม่มีช้อยที่บอกว่าเป็นอุณหภูมิพื้นหลังของอวกาศ ข้อนี้ก็เลยต้องตอบว่าปรากฏการณ์ที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงก็คือการขยายตัวของเอกภพช้อยข้อ 2 นั่นเองนะคะ มาข้อ 32 นะคะ ถามว่าหลังเกิดบิ๊กแบงปริมาณอนุภาคกับปริมาณปฏิอนุภาคควรเป็นอย่างไร จึงเกิดกาแล็กซี่และดวงดาวต่างๆขึ้นดังที่เป็นอยู่ ข้อ 1 ปริมาณเท่ากัน ข้อ 2 ปริมาณอนุภาคมากกว่า ข้อ 3 ปริมาณปฏิอนุภาคมากกว่า และข้อ 4 คือปริมาณของ ข้อ 4 คือเป็นไปได้ทุกข้อนะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยเราต้องมาดูซิว่าขณะเกิดบิ๊กแบงเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรามาดูตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็คือในขณะที่เกิดบิ๊กแบงเนี่ยนะคะ ขั้นแรกเลยจะต้องมีอนุภาคพื้นฐานเกิดขึ้น มีทั้งหมด 4 อันด้วยกันได้แก่ ควาร์ก อิเล็กตรอน นิวทริโน แล้วก็โฟตอนนะ จำไว้ 4 ตัวนี้นะคะ โดยที่หลังจากนั้นเนี่ยพอมีอนุภาคเกิดปุ๊บ มันก็จะมีปฏิอนุภาคด้วยสำหรับคำว่าปฏิอนุภาคก็คือจะเป็นอนุภาคที่มีประจุตรงข้าม ยกเว้นนิวทริโนกับแอนตี้นิวทริโนเนี่ยตอนนี้จะไม่ได้เป็นประจุตรงข้ามกัน เพราะว่ามันเป็นอนุภาคที่ไม่มีประจุไฟฟ้านะคะ พอมีทั้งอนุภาค มีทั้งปฏิอนุภาค พูดง่ายๆคือมี ประจุ ชนิดหนึ่งกับประจุอีกชนิดหนึ่งที่มันตรงข้ามกัน ถ้ามันเป็นชนิดเดียวกันนะเนี่ยค่ะ พอมันมาเจอกันปุ๊บ มันจะมีการหลอมตัวกัน มันจะมีหลอมรวมกัน ทำให้เปลี่ยนจากลักษณะเดิมที่มันเป็นเนื้อสารเนี่ย กลายเป็นพลังงานที่มันคายออกมานะคะ โดยที่ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ที่มีปริมาณของอนุภาคกับปฏิอนุภาคเท่ากัน มันก็จะเกิดการรวมตัวกันแล้ว สุดท้ายมันก็จะปล่อยเป็นพลังงานจนหมดถูกไหม ทำให้สสารมันก็ไม่เกิดขึ้นถูกไหมคะ แต่ว่าในเอกภพของเราการที่มันเกิดเป็นดาวเคราะห์ เกิดเป็นดาวฤกษ์ เกิดเป็นสสารต่างๆมาได้เนี่ย มันเกิดจากว่าในอวกาศในเอกภพเนี่ยมีอนุภาคมากกว่าปฏิอนุภาคนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีการรวมตัวกันแล้วเนี่ย ทำให้มันได้ทั้งพลังงานและได้ทั้งอนุภาคที่มันเหลืออยู่ถูกไหม อนุภาคตรงนี้เนี่ยค่ะมันจะกำเนิดเป็น เอกภพนั่นเอง สรุปแล้ว ถ้าจะเกิด หลังจากเกิดบิ๊กแบงปริมาณของอนุภาคกับปฏิอนุภาคควรจะเป็นแบบมีอนุภาคมากกว่าถูกไหม จึงจะเกิดกาแล็กซี่และดาวต่างๆขึ้นดังที่เป็นอยู่ได้ตอบข้อ 2 นะคะ